ดีค่ะ ฉันวันทาอินทโชติค่ะ ดิฉันเป็นเบาหวานมา 13 ปีแล้วค่ะ รักษาที่โรงพยาบาล มาตลอด 13 ปี ยิ่งรักษาก็เหมือนยิ่งหนัก อาการมีแต่ทรงกับทรุด น้ำตาล 200 300 บางครั้งถึง 500 ดิฉันเคยน็อกเข้าโรงพยาบาล 2 ครั้ง หมอบอกว่าป้ามีโรคเพิ่มมาอีกโรคหนึ่งคือโรคหัวใจ แต่พอดีคุณพี่อรชรไปทำบุญและลงไปเจอดิฉันขายของนอนขายค่ะ ลูกสาวขายแทนค่ะ ก็เลยลองให้แนะนำทานเซนิติน ฉันทานครั้งแรก โดยที่ไม่รู้จักคืออะไร มาจากอะไรฉันไม่รู้จักแต่ความที่ดิฉันอยากหายอยากทดลอง เพราะดิฉันลองมาทุกอย่าง อะไรที่ว่าดีอะไรที่ว่าแพงดิฉันทานมาทุกอย่าง ใครจะเอ่ยอะไรมาดิฉันทานหมดเพราะความอยากหายแต่ไม่เคยดีขึ้นเลยค่ะ จนมาเจอเซนิตินฉันทานได้1 เดือน ความดันลดลง เบาหวานลดลง น้ำตาลดีขึ้น เท้าหายชา มือหายล็อก หมอเรียกเข้าห้องสอบเลยว่าป้าป้าไปทำอะไรมาทำไมเดือนที่แล้วน้ำตาลยัง 400 อยู่เลย เดือนนี้ทำไมน้ำตาลป้าเหลือแค่ 118 ป้าไปทำอะไรมา ฉันก็ได้แต่ยิ้มยิ้มค่ะ แต่นึกในใจว่าดิฉันเดินมาทางถูกแล้วนะคะ